ประเพณีที่วัดพระเชตุพนนะคะ หรือวัดโพธิ์นะคะ มีประเพณีคือ ตักบาตรดอกไม้ นะคะ ดอกไม้สวยก็จะนำดอกไม้นะคะมา ใส่บาตรนะคะ พระ เหมือนใส่บาตรข้าวสารอาหาร แห้งอย่างนี้นะคะ เห็นไหม โอ้ยาวเลย แล้ว พระจะนำดอกไม้ไป ไหว้พระค่ะนี่สวย ว้าว สวยจังเลย
ถ่ายเลย
สวยมากอนุโมทนาบุญนะคะ โอ้ยอันนี้คือดอกจำปี
ได้ได้ครับวางลม
หอมมาก นู่นยาว อ้อมวัดเลยนะคะ อื้อหือ